อาบน้ำให้สองหนุ่มเลย
อาบทุกวัน อาบทุกวันครับผม
เป็นไงครับช่วงนี้สองหนุ่มสามหนุ่ม
ตัวพี่ หนุ่มนี่อยากตึงๆนะ
ตึงๆ
ครับอยากอ้วนแต่พี่โก้นี่ธรรมดาครับ
ธรรมดา
แต่ตัวนั้นก็ชนหลักอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ชนอยู่นั่นแหละ เอาไปจ้ำเจ้าเลย
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ สวัสดีคุณตา สวัสดีพี่โก้
สวัสดีครับครับโก้
นี่
วันนี้ผมอาบน้ำให้สองหนุ่มเลยนะครับ
อาบน้ำให้สองหนุ่มเลย
อาบทุกวัน อาบทุกวันครับผม
เป็นไงครับช่วงนี้สองหนุ่มสามหนุ่ม
ตัวพี่ หนุ่มนี่อยากตึงๆนะ
ตึงๆ
ครับอยากอ้วนแต่พี่โก้นี่ธรรมดาครับ
ธรรมดา
แต่ตัวนั้นก็ชนหลักอยู่นั่นแหละ
อ๋อพี่คำน้อย
ชนอยู่นั่นแหละ ครับลุกขึ้นเลย
เสียงเหมือนวัวเลย
เขาก็ทำอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ ก็รู้สึกว่าคุณตาจะเลี้ยงอ้วนมากเลยนะครับเนี่ย
ไอ้หนุ่มเริ่มอ้วนแล้วไอ้หนุ่ม
ทั้งสองเชือกทั้งสามเชือกเลยนะครับ
อันนี้ขึ้นตัวแล้วนะพระ
ไหน
ควานไม้นี่
พี่โก้นะ
ขึ้นตัวแล้วนี่
อ๋อ
จะเริ่มอ้วนอีกแล้วนี่
อ้วนครับตัวดำเมื่อมเลย
ตาก็ไม่ให้ค่อยกินสักเท่าไหร่นะกิน ก็แต่ให้เยอะ เสียนะเสียเห็นไหม มันเป็นแบบนั้นนะตาจะกล้าเอาออกดู
เสียงเหมือนวัวร้องเลยเนาะ
แล้วก็ชนเหล็กอยู่นั่นน่ะ ตาเนี่ยสงสารก็ไม่ตาสงสารครับตาสงสารตาอยากให้เขาออกไปเดินแบบตาเคยออกไปเดินได้
ครับ
ตาไม่อยากให้เขายืนอยู่อย่างนั้นหรอก มันก็ต้องจำเป็นใช่ไหมครับผม
เพราะว่ามันอยู่ในช่วง
มันออกไปแล้วมันอันตรายครับ
มันอยู่ในช่วงตกมันด้วย
ครับมันอยู่ในช่วง
จะตกมัน
ถ้าตาพูดไปจริงๆเนี่ยถ้าเราออกเขาไปนี่ ถ้าเขากระโดดใส่ตาหรือกระโดดใส่ใครสักคนนี่เขาออกแน่นอนเลย
ครับ
อันนี้ความคิดของตานะ
ครับ
แต่ไม่รู้ความคิดของคนอื่นเขาไม่รู้เขาจะคิดยังไงตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ปูลุนแกบอกว่า ถ้าเองเอาออกไปนะมันกระโดดใส่เองมันไล่เองกลางป่านี่เองมันออกแน่เลยแล้วก็เอาจะเอาเข้ามายาก
ซวยเลย
ซวยเลยพวกเราซวยกันหมดทุกคนเลยแกบอกอย่างนั้น
ครับผม
แต่เรื่องฟิโก้นี่เขาหยุดไปแล้วเขาหยุดแล้วเขาหยุดเลยนะนี่
ครับ
เขาไม่มีก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่
ที่คุณตาเกตพูดนี่หมายถึงพลายคำน้อยนะครับ FC
ครับหมายถึงพลายคำน้อยครับผม
เพราะว่าพลายคำน้อยนี่ ขนาดกวาดยังชนเสา
ชนเสาฮะถ้ากวาดข้างหน้านี่ถ้าไม่ระวังนี่จะชนเสาใส่เลยนะ แต่ก็
ชนซอง
แรงหรือไม่แรงก็เสาก็บุบไปข้างหน้าเลย
บุบเหมือนกันครับ FC บุบเลยครับนี่
เอาไปดูได้เลยครับผมเชิญครับ เสาอยู่ข้างหน้านี่เขาจะบุบเลยนะ ว่าตากวาดไปข้างหน้าตากวาดทุกวันแต่ตาก็ต้องระวัง นี่เป็นแบบนี้นะคอนไหม ตาไม่ค่อยนี่
สวัสดีพี่คำน้อย
แต่กินหญ้าเขาไม่ค่อยกินหญ้านะ นี่แหละ จะป้อนน้ำป้อนท่าได้ไม่เป็นไร แต่เราจะไปอยู่ตรงเหล็กดู
ข้างหน้า
ถ้าอยู่ตรงเหล็กนะมีเรื่องเลย วันนั้นยังชนสายตาเลยแต่ตาไม่พูด
เสาบุบหมดแล้วครับนี่ <laughs> เดี๋ยว
แต่ว่าเขากิน
อิ่มครับอิ่มอ้วน อ้วนมากเลย อ้วนมากครับ เฮ้ยดูพี่โก้
ขนาดเขากินน้ำอยู่นะยังคานอยู่เลยนะ ขนาดน้ำอยู่ในปากนะนี่
อ้วนครับ อ้วนมากเลย
เราพูดตอนเช้า
ให้กินเลย
ปวดทิ้งไปเลยเขายัง
เป็นไงครับพลายวันชัยคุณตา
ก็ วันนั้นก็ขี้ไก่เหมือนกันนะแต่วันนี้ไม่เป็นไร
วันไหน
วันนี้ไม่เป็นไร วันศุกร์เขาออกขี้ไก่ ออกทั้งสองข้างเลยจวดไว้นี่เลย
วันที่เอามาอยู่นี่ วันที่หลัง
ที่อยู่บ้านนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรแต่เขาสมบูรณ์ดีนะ ช้างตัวนั้นสมบูรณ์ดีไปไม่ใช่สมบูรณ์ดี แต่ก็ยังว่าและยังช้างตกงานมาใหม่ๆเนาะ
วัยรุ่นเนาะ ช้างวัยรุ่นเลยเนาะ
ครับช้างวัยรุ่นก็เหมือนพลายแก้วนั่นแหละ
ครับ ผมก็ออกอยู่แต่ออกไม่เยอะ พอซึมๆ ก็ตัดหญ้าออกอย่างนี้นี่มองทะลุหมดเลยนะครับ
มองทะลุหมด
ฝั่งนู้นก็พลาย นี่ครับพ่อใหญ่ทองเงินนะครับนี่
พ่อใหญ่ทองเงินพ่อใหญ่เสก
พ่อใหญ่ทองเงิน ฝั่งนี้ก็พี่เสกนะครับนี่เห็นโยกอยู่
ฝั่งนู้นพลายแก้วนู่นพลายแก้วพลายงาม
นี่ ก็พลายงาม ฝั่งไกลๆนู่น
ครับมองใกล้ๆครับผม
พลายแก้วพลายงาม
แม่งหล่อลิงบ้าง นะยิงเลยนะตะแวง
คุณตาไม่ได้หาเห็ดบ่เห็ดเกิดเห็ดออกไหน
เฮ็ดอะไร
เห็ดโพนนี่ตรงนี้เนี่ย
ตาไม่เคยไปหาเลย
เห็ดปวก เห็ดปลวกเห็ดปลวก
เห็ดปลวกตาไม่เคยไปเลย
ตอนควานสิทธิ์เขาหาตรงนี้แหละนี่เยอะได้เยอะเลย
สงสัยจะออกแล้วละมั่งตาก็ไม่เคยไปหาเลยตาก็ทางให้มันแปลนอยู่อย่างนี้แหละ
วันนั้นควานสิทธิ์มาหาตรงนี้แหละครับ
ใช่
วันที่เขาเลี้ยงนะ
ใช่
ฝนตกอย่างนี้แหละเขาไปหาได้โอ้เกือบตะกร้าหนึ่งมั้งครับ
แต่ตาไม่เคยไปหาเลย ตาไปดำนา
เป็นไงครับข้าวสวยไหม
สวยน้ำมันไม่ขาดหรอก เอาพอได้กินอยู่นี่ พอได้ในออยในจ้านั่นนี่ บีมันซาเล้งแต่งัดตัวน้ำมือซาเล้งนั่นกันนะ รู้สึกว่าเขาจะอ้วนขึ้นนะ
อ้วนครับ
ฟังนี่นะโก้นี่
พี่โก้ก็อ้วนพี่หนุ่มก็อ้วน
พี่โก้กำลังจะเริ่มดำขึ้นนะ ตัวไหนครับ
ตัวไหนลอง
ไม่ใช่อ้วนแต่พี่หนุ่มพี่โก้นะ พี่คำน้อยเขาก็ยังอ้วนนะเขาไม่ผอมนะนี่
ทั้งสาม ทั้งสามเลย
แต่ ไม่รู้วันไหนเขาจะออกนี่ตาก็ยัง งงๆอยู่เหมือนกัน
หนักใจเนาะ
หนักใจแต่ตาไม่เคยให้เขาอดน้ำอดท่านะ ตาจะมามืดจะมาค่ำตาก็ต้องให้กินต้องเก็บมูลเก็บอะไรเขาออกให้เรียบร้อย
ตาก็เขาเรียกว่าถ้าเราเอาออกไปมัดข้างนอก
ไม่ได้ครับตาสัญญาเลยตาบอกเลยว่าไม่ได้ ไปนะมันไปได้เวลาเรามัดนี่แหละ
ไม่ เรามัดข้างนอกนี่ เราไม่เอาเข้ามาซองนี่ถ้าเรามัดข้างนอกเลยก็นอนติดอีก
มันก็นอนติด มันก็ลำบาก
ซัวอีก ลำบาก หนักใจตรงนี้แหละครับนี่หนักใจตอน
มันหนักใจตรงนี้ถ้าเขานอนธรรมดาแบบพวกพี่หนุ่มหรือพวกแบบพวก
ช้างชื่ออื่น
ชากเชือกอื่นนี่ตาเอาออกไปแล้ววันนี้ตาจะเอาไปล่ามไว้ตรงนู้นให้เขานอนตรงนู้นกวาดขี้ไม่ได้ก็มันอยู่นั่นแหละ
ครับ
แต่มันคงกวาดได้แหละไอ้นี่เวลามันกินน้ำกวาดเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่จะไปเข้าข้างหน้าเขา ถ้าพฤติกรรมของเขานี่
ครับ
ถ้าเราไปยืนข้างหน้านี่ หรือเราจะอยู่หรือเขาจะวิ่งชนเราในตารู้เลยเขาจะถอยหลัง
ครับ
นี่ ทางตัวนี้
พฤติกรรมของพี่คำน้อย
ครับพอตา แต่วันที่ชนตาเนี่ยเขาไม่ได้ถอยหลังนะเขาก็ยืนกินน้ำอย่างนี้เลย
เจอมา ครับ
พอผ่านหน้ามาปุ๊บเอาเลย เลยหน้าเขามาสักวาหนึ่งนี่เอาเลย พอดีโซ่เขาตึงนะถ้าโซ่เขาไม่ตึงเนี่ยถึงตาเลยนะวันนั้น แต่ตาก็ให้ช้างกินน้ำตาไม่เคยให้กิน ตาไม่เคยไปให้ยืนกินโซ่อันนี้ยังพี่โก้ตาก็ โยนสายยางไว้ตรงนี้ให้เขากินแล้วตาก็เก็บมูลเก็บ กวาดที่หลับที่นอนให้เขาแต่วันนี้ไม่กวาดออกนะ
ครับ ครับ
เรากวาดออกเพราะเขาไม่ค่อยมีอะไร เขากินหญ้าดูท้องเขาอะ
เยอะเนาะกินเยอะ
ตาให้เยอะ
ตาเลี้ยงดีดี
ตาพูดตรงตาให้เยอะจริงๆ
ดูพี่หนุ่มก่อนปะ
เดี๋ยวรอให้เขากินน้ำเสร็จก่อน
ครับผม
เลยไม่เป็นไร แม่เชื่อแม่ห้อยแล้ว
สวัสดีพี่โก้
โอ้ย
โก้ย สวัสดีหนุ่มหน้ามน สวัสดีครับพี่หนุ่ม คนสวย พี่หนุ่มคนรอ สั่งได้อีกนะ คุณตา ครับ ก็วันนี้เรามาเยี่ยมสามหนุ่ม สามมุม เยี่ยมสามหนุ่มครับ นี่ครับพี่หนุ่ม รู้สึกว่าคุณตานี่จะเลี้ยงอ้วนมากเลยนะครับนี่ ดูครับ ถูอย่างสบายใจเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับเทปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดี